อ่าวันนี้นะเราก็ทีมงานอู่โชคอนันต์นะคะ เราก็พออาจะส่งมอบรถให้กับลูกค้านะคะ อันนี้ก็ได้ฤกษ์ดีนะคะบ่ายโมงสิบเอ็ดนาที อ่าฤกษ์งามยามดีนะคะสำหรับวันนี้ ยี่สิบสองธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ พร้อมส่งมอบพี่ยักษ์นะคะ ส่งมอบพี่ยักษ์ของเรา เกียร์สองลูกนะคะพร้อมไปลุยที่อำเภอบ้านเหลื่อมจังหวัดนครราชสีมานะคะสำหรับรุ่นนี้ อ่าเดินทางถึงบ้านลูกค้าด้วยความปลอดภัยนะคะ